สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดนโยบายพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคใหม่ ซึ่งโรงเรียนวัดนาวงเป็นหนึ่งในโรงเรียนภายใต้โครงการ หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพที่ได้ดำเนินการตามนโยบาย โดยมุ่งเน้นการปรับกระบวนการเรียนรู้ให้หลากหลายและทันสมัย โรงเรียนวัดนาวงมุ่งพัฒนาตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปทุมธานีเขตหนึ่งในจุดเน้นที่ สี่ ทักษะเทคโนโลยี โดยเริ่มจากการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการการใช้งาน Generate เอ ไอ เพื่อพัฒนาการสอนให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษามีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับยุคดิจิทัล ในรูปแบบแพลตฟอร์มออนไลน์ เช่น Flip ยี่สิบเอ็ด เป็นระบบบริหารการเรียน การประเมินผลตามมาตรฐานและตัวชี้วัดที่มีคลังข้อสอบออนไลน์ มีระบบตรวจข้อสอบแบบอัตโนมัติ ช่วยลดภาระครู ให้มีความแม่นยำในการประเมินผลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนรู้ Google Workspace for Education ใช้บริหารจัดการภายในองค์กรอย่างปลอดภัยห้องเรียน ที พี ห้าสิบเก้า เป็นแอปพลิเคชันพัฒนาทักษะพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์ เพื่อการคิดแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ นักเรียนสามารถเข้าใช้ผ่านห้องเรียน แท็บเล็ตของโรงเรียนที่มีแท็บเล็ตเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีห้องนาวงสตูดิโอในการไลฟ์สด การสอนออนไลน์ และกิจกรรมต่างๆ ทั้งหมดนี้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Anywhere Anytime ให้นักเรียนสามารถเข้าถึงบทเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา และเรายังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยเราใช้ D-School บริหารจัดการนักเรียนให้เข้าถึงนักเรียนเป็นรายบุคคล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนสู่เป้าหมายชีวิต ที่มีการพัฒนาทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ ซี อี เอฟ อาร์ และมีการแนะแนวไปสู่เป้าหมายอาชีพในอนาคต นอกจากนี้โรงเรียนวัดนาวงยังให้ความสำคัญกับจุดเน้นที่ สาม ทักษะอาชีพ โดยให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ตั้งแต่ขั้นตอนการคิดสร้างสรรค์และพัฒนาผลิตภัณฑ์ ผ่านโครงการบริษัทสร้างการดี ในการทำคาเฟ่แอนด์เบเกอรี่นาวง และมีการฝึกทักษะอาชีพ ในการออกแบบสกรีนสิ่งของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อหมวกแก้ว ผ่านเครื่องสกรีนลายของโรงเรียน นอกจากนั้นโรงเรียนมีการทำข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เพื่อส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬา ให้นักเรียนเห็นความสำคัญของการออกกำลังกาย พร้อมเสริมแนวคิด Learn to Earn เพื่อให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน และสามารถต่อยอดไปสู่เส้นทางอาชีพในอนาคต โรงเรียนวัดนาวงยังคงมุ่งพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อเป็นต้นแบบของโรงเรียนคุณภาพ และสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนทุกคน ได้ก้าวไปสู่อนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน